พี่น้องเอาเด้อ มากับหลานพี่น้องมึงเบิ่งหัวงอกเลือดเหล่าหลานสาว <laughs> หิมะถึกหัวงอกว่าล่ะพี่น้องมันตกแห้งด่ะเนี่ย มีสิทธิ์เปียกได้ดิค่ะนี่ มึงดูค่ะพี่น้อง อยู่เฮือนเบิดมือบัดนี้ก่อนออกมาปุ๊บพันตกปั๊บนี่แม่แต่สั่ง สิไปไหวบ่ล่ะนี่มันสิเปียกก็สิงอขึ้นดีเนาะ มันจะไหวไหมนี่น้องเอ
ก่อนจะหยุดย่างสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูสิ ดูท้องฟ้ามันวุ่นวายไปหมดเลยพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ฝนหิมะมาจ้า ฝนหิมะพี่น้องฝนหิมะ ลงปุ๊บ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 เลย โอ้โหมันสะใจจริงๆ นะ โอ้ย ถ้ามันออกสี่นั่น บ่ถึงชั่วโมงพี่น้อง ขาวกวกสวกเนาะค่ะ โอ้ยไปจ้าไปไปค่ะ มาออกกำลังกายหิมะตกทับ โอ้ย มาสิย่างไปใส่ต้นหอดสายอยู่หิมะลงแห้งโง่ขึ้นเมียได้บันบ่ไหวแล้วจ้า สิไปปลูกบะเขือพี่น้องสิไปอันปลูกผักซีป้อม ไอพี่น้องโง่ขึ้นเมีย นั่นน่ะมันก็ลักมาเรื่อยๆพี่น้องมันเพิ่งสิมาได้นี่ โอ้ยหนาวหนาวพี่น้อง เป็นบ่ค่ะ โอ้ย แต่ไปยี่ก่อนฮ้อนเด้อเนื้อตัวยี่ก่อนนะฮ้อนฮ้อนตอนนี้ โอ้ยยี่ก่อนเอาความอุ่นมาเพียงพอ อืม พี่น้องเอ้ย นางลุยหิมะตินี่ เบ้ยลุยหิมะฉันใดฉันนั้นสุดยอดเลยไหมพี่น้องพุ่นกำลังขาวโผล่มาอยู่พุ่น หิมะนั่นธรรมดาพี่น้อง ไปจ้าไปไปกลับบ้านกันจ้า ออกกำลังกายท่ามกลาง หิมะตก ท่ามกลาง ธรรมชาติสวยพี่น้องเอ้ยเข่าตาหมดแล้ว มันเข่าตาฉันหมดแล้วค่ะ วันนี้มันตกแรงพี่น้องแป๊บเดียวเนี่ยมันมาแค่ไม่กี่นาทีมันขาวโผล่แล้ว คนถ่ายรูปก็เปียกแล้วด้วย เปียกด้วยหิมะแล้วก็ เบ้ย ไปไปพี่น้องเขาบ้านกันเร็วๆมันหนาว เฮ้ย เห็นหยังบ่เห็นหยังบ่ หิมะสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยสะใจสะใจสะใจ จ้าโอ้ยพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ หิมะตก หิมะเกาหูเกาตาพี่น้องเอ้ยหนาเยอะก่อนอยู่ในช่องฟิตแล้วเด้อค่ะตอนนี้